สวัสดีครับ จะมาสอนวิธีการล็อก fps สำหรับวัยรุ่นที่ทำไก่ตันกันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องไปโหลดสองโปรแกรมนี้มาก่อนครับ เป็นโปรแกรมล็อค fps นะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โปรแกรมนี้ด้วยครับ กดโหลดปกติเลยครับ ก็หลังจากโหลดเสร็จก็ต้อง นั่นแหละครับ ก็เข้ามาแตกไฟล์ตัวนี้ครับ เป็นตัวไอ้ล็อค fps ครับ พอได้ไฟล์นี้มาแล้วครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ มันก็จะมี setting ขึ้นมาครับ แล้วก็คือเราก็ต้องติดตั้งโปรแกรมนี้ก่อนครับ เป็นโปรแกรมแก้ไขครับ ไหนวะ นี่ครับ เป็นจะเป็นแบบนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งอะไรปกติเลยครับ มันก็จะติดตั้งให้แบบนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้ามาในไฟล์ตรงนี้ครับ ไอไฟล์ตรงนี้ครับ แล้วก็ setting ครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ โปรแกรมนี้ครับ แล้วก็ถ้าจะล็อก fps ครับ ก็แค่เปลี่ยนจากเลขเนี่ยครับ เป็นเลขห้าครับ เลขห้าครับ แล้วเลขสิบก็ได้ครับ แล้วแต่จะล็อกเท่าไหร่นะครับ ผม ถ้าเป็นผมผมผมจะล็อกแค่ห้าสิบพอครับ แล้วก็กดกดดีครับ ไม่ไม่ก็ Control เอส ห้า ก็ได้ครับ มันก็จะเป็นการเซฟให้เรียบร้อย แล้วก็มุมขวาล่างครับ กดเข้าไปครับ เออผมมีสองเออเดี๋ยวนะ นี่ครับ เดี๋ยวนะ ต้อง ต้องปิดแล้วเปิดใหม่อะถึงจะได้ นี่ครับ มันก็จะล็อกให้ครับ ห้าสิบเจ็ดห้าครับ ก็จะผมผมก็จะเอาแค่ห้าครับ แล้วก็ เราก็เปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมาครับ เป็น เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ครับ เป็นโปรแกรมไอ้ระดับ X ครับ แล้วก็ โปรแกรมทับแกตันครับ เราก็เลือกอะไรครับ รอก่อนครับแป๊บเดียว หลังจากนั้นเราก็กดเข้าปกติเลยครับ ผมจะใช้เป็นสคริปต์ของ Table Hub ครับ เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ครับ ผมจะใช้เป็นของ Table Hub ครับ โอเค รอก่อนครับ มันก็จะทำการแบบกิน ซี พี ยู น้อยลงกว่าปกติครับ นี่ครับ เอาไงเป็นงี้ อ๋อครับ ปกติตอนเข้าแรกๆมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ รอนั่นก่อนครับ นี่ครับ มันก็จะล็อกให้ครับ แปดครับ เก้าครับ อันนี้ผมไอผมล็อก ผมล็อกห้าครับ มันก็จะอยู่แค่นี้ครับ มันก็จะแบบกิน ซี พี ยู น้อยลงครับ นี่ครับ กระตุก กระตุกมากเลยครับ นี่แหละครับ ผลดีของการล็อก fps ครับ ก็จะกิน ซี พี ยู น้อยลงครับ แต่แรมก็อาจจะเท่าเดิม นี่ครับ มันก็จะกระตุกแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้แบบเราเปิดได้หลายหน้าจอขึ้นครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ